เนาะ
ผมว่าแล้วเชียว ทำเสียงห้าวๆเนี่ยสาวใช่ไหมเนี่ย นี่เขาบอกมีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> แต่เข้ามาตอนคุณคุณโคโดเข้ามาพอดีเลยนะ มีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยนะ อ๋อ
แบตจะหมด
แหม่
แบตจะหมดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมดแบตทั้งหมด
แหม่ขนาดที่ที่ยังสาวเลย
เตียงสาม
ว้าว แต่แต่ช่วงนี้เจอดีแลกบ่อยนะครับ
โชว์โชว์ดึงมาสัก step หนะครับดึง buff อะดึง buff โชว์ดึงมาสัก step หน่อย
เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว
บนโดน
เฮ้ยผมรีบไปบนก่อน
แต่เขายัง เขายังทำอะไรไม่ได้หรอ
ผมรีบไปบน ผมรีบไปบนเป๊ป
เดี๋ยวเดินไปเช็คเลสให้เขาก่อน
โอ้ย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ดี
ไม่ต้องตกใจเสียงรถบ้านผมนะครับ
โอเคโอเค
อืมอาจจะเดินแปลกๆเพราะว่า
โอ้เยอะนะเขาวิ่งสี่นะครับ มันเยอะนะมันเยอะนะ
ที่เรา
เป็นก่อน
ดึงมาเลยดึงมาเลยอืม โชว์โชว์ได้โอ้โหเต็ม
สองวิ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนไม่พร้อมไม่พร้อม
ใครมีงานที่ยังไม่
ป่าล่างป่าล่าง ไม่พร้อมถอยก่อนถอยก่อน
พี่
บนสี่นะบนสี่นะ
พี่มีอยู่
เมด ระวังป่าเลยนะเมดหายด้วย
โอ้โหสวยอะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยูทีจี
นิดเดียวนิดเดียว
เมดหายนะเมดหายนะนวลด้วย
<laughs> ยังไม่ทำที
ดึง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 จากพุ่มไปหน่อย
ยัง
มันไปแล้วมัน
ยังไม่ทำทีนี่สำเนียงออกนะจ๊ะน้อง น้องมูเยอะ ยังไม่ทำที
คือ คือ
ถ้าปกติคนทั่วไปเขาจะบอกว่ายังไม่ทำอันเนี้ยถ้ายังไม่ทำทีนี่คนใต้ออก
ปล่อยไปไปเลยทิ้งผมไว้ทิ้งผมเลยไปเลยไปเลยทิ้งผมไว้โอเค
เฮ้ย
ไม่อยากทิ้ง
ไหนก็หนีไม่รอด
ทิ้งไม่ลงอ่ะ
เออทิ้งไม่ลง
<laughs>
เพื่อนจะตายทั้งคน
ใจเย็นๆนะใจเย็นนะผมยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับตอนนี้มีรองเท้าอยู่คู่หนึ่งนะ ใจเย็นนะ
เก็บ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 เอ้ยอีกนิดเดียวโอ้โห
โอ้สวยสวยสวยโอ้สวยสวย
นะมันเดียว
โอ้ยอีกนิดเดียว คลิปเลยนะเนี่ยถ้าผมฆ่าได้เนี่ย
ปึ๊บโอเค
ปืบ
แตกไปเล
เอาคลิปเอาคลิปเอา
ยเนี่ยเราเราเราต้องการแค่นั้นแหละครับ
เอาคลิปทิ้งแน่เอาคลิปก่อนทิ้งแน่ ทิ้งแน่ไม่เอา
ว้าเอวิ่งกด
ถอยกันก่อนถอยกันก่อนถอยก่อน
นี่เอ้าแต่เธอโห
ได้แล้วอย่าเกินอ้าว
โดนโดน
ไปกดอัพผิดครับ ไปกดอัพ skill หนึ่งต่ออีก อ่ะมาแล้ว
เดมี่มานะ
โอเคครับ
ครับสวัสดีเพื่อนเข้ามาใหม่เลยครับ อุ้ย
นี่ดึงดัก
เอ้ยแต่ยาอย่าเข้าไป ไม่เห็นหรือไง เราอยู่ตรงนั้นนะ อืม ยายเอ้ยน่าจะยาตุ่มเขียวด้วยนะ เข้าไปทำไมเขาอยู่กันสี่ห้าตัว
หัวนะ
ใจ
ปึ๊บ
เอ้า ทิมมี่ นั่นแน่มีคนอยู่ใน
นี่อยู่บูนี่อยู่บู อ้าวสานี้แจกสานี้แจกเฮ้ยสานี้แจก <laughs> เฮ้ยสานี้แจก อยู่ๆก็ปวดฟาดเข้ามาแต่
พี่ครับผมอยากถามพี่มานานแล้ว
ครับ
ผมอยากถามว่าพี่มีแรงบันดาลใจมาจากอะไรนะครับในการทำช่อง YouTube เนี่ย
แรงบันดาลใจเหรอ
ครับ
โอ้ย ทำไม เนี่ยผมอยู่กับคุณวี
แรงบันดาลใจพี่
ผมอยู่กับคุณ วี พี เค ตั้งนานไม่เคยชวนผมแต่แต่แต่อะไรก็ไม่รู้ไม่เคยถามแบบเนี้ย จริง ชวนผมก็คุย ปั่นไปเรื่อย เอาตายดิโอ้ยโดนหมอถอดกดเข้าไปเลย
โอ้โหเกิด
ผม
ขอ
อยู่กับคุณวี
เห็นแล้วก็
พี เค ตั้งนาน ไม่เคยถามหรอกพี่มีแรงบันดาลใจอะไรปั่นทุกวันมาปะเข้ามาปั่นทุกวัน
อ้าว ตายแล้วเหรอ
เป็นคน เป็นคนแบบนี้ สนุกอะ
โอ้ย
อะไรอะไรอะไรที่น้องเขาทำแล้วสนุกเนี่ยพี่ก็ดีใจ
กลางกลางกลาง
โอ้ซึ้ง
สุยล่างอยู่ครับ
ไง
ได้ไหม
แล้วหนึ่งครับ อ้าวอะไรปั๊บแตกอะไรอะไรปั๊บแตกกันลูกอะไรลูกอะไรลูกอะไรอะไรปั๊บแตกเลย ไม่มาดูป้อมเลยดูดิทิ้งป้อมไปแล้วครับงอนแล้ว โอ้เล่นอาเลนเจอ mortos นี่ เขาเรียก
โอ้โห
ปวดหัวเขาเรียกปวดหัว
ดู
เฮ้ย
ขอบคุณนะครับผม
นี่ไม่ไม่เห็นที่เราเล่นเหมือนเหมือนที่เล่นกับบอทเลยอะ
คนนี้รู้สึก <laughs>
มาหมดแล้ว
อาเลนเจอมอร์ทอส ยู ที จี เนี่ยอาเลน
นี่ระวังเจอหัวเราะอย่างดังกว่านะ
ผมในกลาง
บางทีแบบ
เนี่ย
ตัวมันเหล็ก
อาเลนมาอีก วิ่งหนีทันดิ
เอาดิอุ้ยหน้าตายาโดนมันอะ
อ้าวอ้าวอาเลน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 ลูก
เข้ามากเลย
นี่อ่ะเกิดเกิดเหรอ
เข้า
โอ้ย ถ้าดีแลกไม่มาช่วยนะที่ร้อยไปแล้ว นี่น่าจะย่าตายเลย ขอโทษด้วยนะ
ทุกคนมา
โอ้โห บับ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 ล่วงบับเอาเลยบับ
ไอ้
ได้
สวย สวยจ้ะ
ไว้
เว้ยโอ้เกือบ
จะออกไกอาไม่ได้ออกอีกตอนนี้ วิ่งไปช่วยที่แหนกก่อน
เดี๋ยวเรื่องพอ นะ
เออที่ไหนครับเละเละไป
เออ
โหมาเยอะเกิน ปิงนะครับ
ถอยก่อนถอยก่อน
แบบโตนปิงมันไปโต
โอ้ไม่ไหว
เออเรียบร้อย
อ้ายการล่างให้ด้วยนะ
ล่างกันล่างกันละ เฮ้ยป้อมเรานี่ยังไม่โดนสะกิดหรือเปล่าเนี่ย
ว้ายสาธิตแจก ผมกลับก่อนนะ วันนี้เข้ามาใหม่เนี่ยครับ เออคุณก่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาใครรู้ว่าใครหนีเรียนมาดูนี่ เหลียวเหล่าไม่เลียวไว้แล้วนะ กำลังไปครับกำลังไปครับอเลนเหรออเลนเหรอ เอ้ยอเลนเหรอเฮ้ย เอ้ยอเลนเอ้าใครดึงไป ใครดึงอเลนไปแก เมื่อกี้
แต่ได้นะ
เออเออนู่นนะฮะนั่งนั่งอยู่เฉยๆนะ
เฮ้ยพี่คือเฉย
อืม
สิ
เออนั่นแหละ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ดวงดวงดวงใจเย็นครับดวงใจเย็น
มามามารวมรวมตอนนี้ได้ได้ไหม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดักตอนนี้ให้
รวมได้
เออตอนนี้ผม
เอ้ย
รู้ เออ
อือ อือ ไปต่อครับ อันนี้ด้วย
รอบนี้ได้ป้อมแล้ว มาเดี๋ยวมอทอโชว์ตีป้อมครับ
อืม
นี่อ่ะยากตรงไหนยาก
ครับ โอ้ยมอทอสป้อมครับ ผมช่วย
เนี่ย
ผมช่วย
เนี่ยเขาเขาไม่กล้าออกมากันหรอครับเจมอทอส
โอ้โห
ว้ายว้าย
เออโอ้
คนดวงสุยนะครับ
เจอ แต่ผมค่าห้าแล้วนะเนี่ย
เอาเลยไหม ดวงเอาเลยเหรอ เดี๋ยวให้ดวงเขาเอาไอ้นี่ครับ
ดวงดวงเจ้าเลย
ทุกคนเรา
อย่าเพิ่งเลยดีกว่าครับพี่เพราะว่ามัน
ผมเปิดแมปให้แล้วเฮ้ยตอนนี้
ระวังระวัง เขาบอกเปิดกล่องนะครับ
เฮ้ยใครโดนอะ
ดูสอง
เอามอทอใส่รัดปัก
สวย
พี่ทำไมไม่ผม
โอ้ไม่ทันนะเมื่อกี้ เราวิ่งไปรัดไม่ทันนะโอ้ดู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 ไปช่วยช่วยช่วยเขา
เออ
นี่สวย อ่าไม่ได้
ได้ป้อมได้ป้อมอยู่
ป้อมป้อมเลย ป้อมบนอ่ะ
โอ้ด้วย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับได้ถ้าเขาไม่กลับมาตี
เอาไปนี่ป้อมบนไปนี่
ด้วงหมด
เขาก็จบ
ด้วงหมดท้อขอโทษด้วง ไปป้อมไปป้อมไป ป้อมไป ป้อมไป ไป
หนึ่ง ปึ๊บไปไหน
อ้าย
ถอยถอยถอยผมเกิดแล้วป้อมบนด้วย
เลือดมันเด้งไม่ทันอเลนเจอบอทอสอ่ะ ตุ้มเดียวหายนะครับเอ้ยไอโดนอะ
ขอแยกถอยไปเลย
ใจเย็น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 ถอยก่อนนะครับถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ถอย
ถอยก่อนเลือดโลหมดเลยเลือดโลหมดเลยเขามีตีมี่ด้วย ถอยก่อน เนี่ยเออถอยแล้วเดี๋ยวรอ เดี๋ยวผมวิ่งไปหาด้วงก่อนนะ
มันยังเปิดคงไม่ได้
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยครับอ่านแชทใครไม่ทันขออภัยด้วยนะครับ
อ๋อพี่ผมก็ว่าอะไรมันแปลกๆผมเปิดไมค์ทีมทั้งทีมนี่เองก็ว่าทำไมเขาได้ยินเสียงผมได้
ว้ายเลยผมตาย
ครับครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะผมตายแล้วนะ
อะไรครับ อ่ะ
อ๋อเปิดไมค์ทีมเหรอ หุงข้าวประจำช่องมาแล้วหุงข้าวแป๊บหุงข้าวแป๊บ
เมื่อกี้ผม
สวัสดีคุณซีซีช็อปด้วยครับ
ระวังนะข้างหน้ามีตามดูนะ อ่ะไปนู่นเลยไปนู่น
ของมันเด้งอีก
ผมไม่ได้ยินผมไม่ได้ยิน
ผมช่วยนะช่วยกันเองรอบหนึ่ง
พี่จ้า เมินเก่งเนาะ สวัสดีคุณฮิดากะนาชินะครับนาชิมาแล้ว ไม่ได้เมินไม่ได้เมินกำลังตึงอยู่ครับ เมื่อกี้นี้กำลัง เอามอทอส เก่งค่าอยู่นะครับขออภัยอาจจะใครไม่ทันขออภัยด้วยนะครับไม่ได้เมินนะ อยากคุยกับทุกคนเลยนะครับ
เมื่อกี้
รวมที่ผมไม่ซื้อมาให้ข้าเนี่ย
อย่าลึกนะครับอย่าลึกนะ อาเลนเขาเข้าตัวหนึ่งเลือดมันหายเยอะนะครับเลือดหายสามตัวแล้ว
ผมไม่พอเป็นหอบแล้วตอนนี้ตอนนี้
โอ้ ย
ไหนอะที่
ทุกคน
เออ มันอยู่ตรงไหน
ดีแลดีแล
โอ้
แครี่เขาอะแครี่เขาอะ
สวย
โหทีแรกกระแตกทีแรกกระแตกโอ้โห
อ้าว
เอ้าพี่พี่พี่หลังนี่เข้าหลังนี่เข้า เฮ้ยโอ้โห
สายลัด
โอ้โหโดนตา
โอ้ ยไม่รอดนะครับ
โดนตายาก
อ้ายตานี้ตานี้ตานี้อ้าย
สวยแค่นั้นแหละล่างล่างล่างมีคลิปนะ ง่ายจังวะ
สามป้อม
ขึ้นมา
เนี่ย
ไม่ล่างหมด
เฮียบอกให้ถอยเฮียบอกให้ถอย บอกให้ทำกินต่อ
ตู
เอาอันเลน
ไม่จบป้อมหมอใครมาก็ต้อง
ว่าถอยก่อนพี่ถอยก่อน มันไม่มันไม่ทัน
เขาจะจบแล้วครับ ไป จบให้เขาก่อนครับ
ไปไม่ทัน
<laughs> เดี๋ยวนาตาย่าด่า สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่เลยนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ยผมขอถามเลยตรงๆ
ครับว่า
แก๊กเขากับแก๊กผมมาไหนโหดกว่ากัน
เฮ้ยมันมีแก๊กของยูดีอีกตัวหนึ่งนะ
อ้าว หนึ่งหนึ่งไว้พี่
<laughs> แม่ขอบคุณคุณพันตีซอสมะเขือเทศนะครับแม่มาแบกผมสองตานะ เล่นหนูเล่นค่อนข้างช่ำช่ำแต่ตอนนี้คลิกหนักเขาไวด้วยครับ เขาแบบ
ใช่ครับ
เหมือนเหมือนใจเราคิดเลยแหม เราเข้าเขาเข้าเลยแบบนี้โอเคครับ เหมือนถ้าเราเข้าเขาไม่เข้านี่เราตายฟรีนะพอดีเขาเข้าด้วยครับ ก็เลยได้ได้คิวน่ะ
อุ้ยฝั่งนู้นเจสสิก้านี่ม่วงด้วยเนี่ย โอ้
อะไรม่วง
อ่าไอ
โอ้
ระดับ
เนี่ยเหรอ
ระดับ ใช่ครับ สีม่วง ระดับไอเนี่ย
โอ้คลิกคลิกหนักมาทวนนะครับ เล่นเก่งนะเล่นเก่งนะเนี่ย
โอ้ระดับประเทศ ระดับประเทศครับ
โอ้ผมสามหนึ่งสิบสี่นะครับสามหนึ่งสิบสี่นะได้อ๋อได้สามชิ้นเลยเหรอ ตอนแรกออกของมั่วอะไรไม่รู้อะไรเด้งขึ้นมาผมกดเอาหมดเลยนะครับ ของก็ไม่เต็มสักชิ้นหนึ่ง งงอยู่พักหนึ่งอะกว่าจะ ขายขายขายออก
เดี๋ยวแล้วทำไมไปไปมามาผมค่าทำไมผมได้คะแนนน้อยสุดเลยเนี่ย
เก่งนะว่าอันนี้เหรออันอันอันนี้ระดับประเทศไหมไอ้ม่วงๆเนี่ย
ใช่ครับระดับประเทศ
หรือว่าต้องแดงๆ
อ่าถ้าแดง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 อันนั้นระดับเซิร์ฟเวอร์ครับ
ถ้าแดงๆคืออันดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งเลย
อืมแต่ถ้าม่วงๆนี่ก็คือเป็นอันดับอุ้ย แปลว่าเล่นค่อนข้างช่ำเลยนะครับขอบคุณคุณ
อืม
ปฏิซอสมะเขือเทศนะครับแหมดึงตึงมากดึงสวยๆหลายจังหวะเลยนะ
อือฮึ
ผมลืมผมลืมแก้ของนิเวศชาวฟ้าไปเลยเนี่ย
<laughs>
แต่เราเล่นนะครับ เล่นสูสีสูสีผมไม่รู้จะพูดยังไงสูสี
เอามา มาพี่เริ่มเลย
ขอบคุณมาก